ไปไกลครับ เป็น rookie ครับ
มาแล้วโฟเดน refractor
อุ้ย ฮิตแล้วครับ โฟเดน
โอ้ภาพคมมากครับใบนี้
เงาแวบครับ
ใบแรก อุ้ย
เฮ้ย
มาแล้วครับเกรเวนเบิร์ช โอ้โห rookie ค้รับ
ฮิตอีกแล ว
จากอาแจกครับ ตัวนี้เขาตามเก็บกันอยู่นะครับ มีราคานะครับตัวนี้
ขอว่างครับ ปิดไปเลย
กลับหัวกลับหัว
เฮ้ย Purple Purple ก็คือรันหรือเปล่าครับ
Purple Rookie ครับ
เออ
แบรนดอนวิลเลียมส์ครับ
มาสองเลย สวยครับ
รันด้วยนะครับ น้องไดนาไมต์
เป็นดันครับ
ครับ250ครับ
สวยงามครับ
สวยงามสวยงาม
ขอลั่นๆนะฮะซองนี้
rookie แมนยูครับ
<laughs> นี่ก็ลั่นแล้วนะครับ ตอนนี้
insert ครับ insert ปารีส เนม่าครับ
อุ้ย
โอ้โหโจก้าโบนิโต
โจก้าโบนิโต
สวยมากครับใบนี้ insert
เสียดายครับ ไม่ได้แชมป์เนาะ ได้รองแชมป์
ใช่ครับ อัลฟองโซเดวีส
อุ้ยเป็น Future Star นะครับ
Future Star Refractor นะครับ
สวยงาม
สวยมากครับ ที่ 3 พี่ยังเอ็มครับ อู้เจอร์มี่โดกู rookie card ครับ โอ้โห
ใบ base ก็มีราคาแล้วนะครับ ใบนี้ผมเห็น
ใช่ครับ ตัวนี้ดาวรุ่งยูโรเลยนะครับ
ฟอร์มแบบว่าสับหลอกปะ
สุดยอดอ่ะ เหมือนตัวแบกอะครับ ท่าเลี้ยงเขาเป็นเอกลักษณ์มาก
ฟอร์มดีครับ เฮ้ย
ตีโมแวนเนอร์ครับ
มาแล้ว
โอ้โห
เทอร์โบแวนเนอร์ครับ
เป็น pink refractor นะครับ นี่
พิงก็จะ run นะ
run ด้วยนะครับ ทับ175นะครับ
สวยงามครับ
ยินดีด้วยครับ ลายเซ็น rookie ครับ
เฮ้ย มันเป็นลายเซ็นที่เป็นสีน้ำเงินด้วยเหรอ หรือว่า ปกติสีน้ำเงินไหม
ปกติไม่นะครับ
แสดงว่ามันเป็นลายเซ็นรันหรือเปล่า เอาอีกแล้วเหรอ
คุณกันติวิทย์ครับ เป็นตัว เฮ้ยลาเซน่าเตาเร่ครับ
ตาโอเล่
จากอาแจ็กซ์ครับ
เบอร์ 23เหรอครับเซ็นนี้
โอ้ run ด้วยนะครั้บ
โอ
ลายเซ็นนี้ครับ
รันต่ำด้วยนะครับทับ 75
ทับ 75ครับ
สวยงามครับ
ยินดีด้วยครับ
ใบสีเหลือง เฮ้ยคุณมันแปลกๆนะ
ถุงเท้าเหลืองอีกแล้ว
มันทำอีกแล้วเฮ้ย ลูกี้ด้วย
ถุงเท้าเหลืองอีกแล้วอุ้ย
แล้วมันเหลืองด้วยนะ
เอาแล้ว
คิดอีกแล้วเหรอ
เปิดเลยนะมาแล้วนะ อุ้ย มูโกโก้
มูโกโก้แล้วรันด้วย
run ด้วย299 โอ้โห
299 มาแล
ยินดีด้วยค้รับ
ว
โอ้แล้วเป็น
สียังสวย
โอ้ yellow refractor เหรอ
216 ทับ 299 นะครับ
โอ้สุดยอดครับ ยินดีด้วยครับพี่ยังเอ็มซองแรกก็ไปแล้วอ่ะ
มาแล้ว แวบมาเลยครับ
สุดยอดสุดยอด ฝากเพจไปด้วยนะนี่ Fox in the Box ครับ
มาอีก รัว
ใครยังไม่ได้ไลค์ไม่ได้ follow ก็ไป follow ได้นะครับ
ๆครับ
หรือว่าสแกน QR code ได้ตรงนี้เลย มีช่อง YouTube ด้วย แล้วก็มี Instagram ด้วยครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ